ลมก็เป็นลมดินก็เป็นดินอากาศก็เป็นอากาศลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้ไม่ต้องไปกังวลกับเขาใจของเราเขาก็รู้อยู่อย่างนี้รู้อยู่อย่างนี้ให้เขารู้อยู่นี้ผมขนเล็บไม่ต้องไปกังวลกับเขาเราจะกังวลหรือไม่กังวลเขาก็เป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเขาก็เสื่อมไปสิ้นไปของเขาอยู่อย่างนี้ในเมื่อเขาเป็นของเขาเองแล้วเราจะไปกังวลทำไมท่านจึงให้ปล่อยวางแม้แต่ใจของเราก็ปล่อยวางไม่ต้องไปกังวลเขารู้อย่างนี้ให้เรื่องเขาเราไม่ได้ไปแต่งเขาให้รู้มีสติอยู่กับรู้มีสติอยู่กับจิตอย่าไปกังวลอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างกังวลมันก็ไม่ได้ผลกังวลมันยิ่งเพิ่มกังวลกังวลมันยิ่งเพิ่มสับสนในเมื่อเป็นอย่างนี้นะปล่อยมันเลยดินน้ำลมไฟก็ปล่อยไปตามดินตามน้ำลมไฟตามธรรมชาติของเขาสังขารก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของเขาใจปล่อยไปตามธรรมชาติของใจมีสติอันเดียวมีสติอันเดียวอยู่ตรงไหนอยู่กับใจไม่มีใจไม่มีสติสติกับจิตสติกับใจให้เป็นอันเดียวกันในเมื่อเราไม่กังวลสิ่งอื่นถ้าหากว่าเรากังวลสิ่งอื่นนี่มันชอบไปอยู่กับสิ่งอื่นนะละให้หมดท่านจึงว่าปล่อยวางปรากฏอะไรละจึงว่าภาวนาละภาวนาปล่อยวาง